อือฮึ รีเบอร์เตด
ฮวน ขอคุยหน่อยฮวน ฮวน เออ
You want to know why I followed Clara?
ออก รู้ไหมทำไมฉัน ถึงติดตามคาร่า
She had a vision.
แบบ
It's because she's nothing like me.
เฮ้ย มัน
เธอไม่เหมือนฉัน
พอดไม่ได้เหรอ
There are too many Juans in this world.
มีคนแบบฮวนแบบอันตอน
Too many Antons, and maybe too many Dannys.
บางทีแดนนี่อยู่ มากเกินไปในโลกนี้
There will never be enough Claras.
แต่มีคนแบบคาร่ามาอยู่มากพอนะแดนนี่
Danny, you ready to break a country?
แต่พร้อมจากการประเทศเซ็งเคงเฮียนี่ยัง
พอดได้ปะพอดไม่ได้ โอ้ชิบหายละ ไปแล้วว่ะ
The Battle of Esperanza has begun!
การต่อสู้แห่งเอสปาร์ซ่าเริ่มขึ้นแล้ว
Enjoy every goddamn minute, Danny.
ขอให้สนุกกับทุกวินาทีเว้ยแต่นี่
แน่นอน ไปว่ะ
โอ้
มา
Last time I was on a boat ride like this,
ครั้ง ก่อนที่เคยนั่งเรือแบบนี้นะ คา ร่าบอกว่าฉัน
Clara told me I should go work in a Yankee supermarket.
ควรไปทำงานในซูเปอร์มาร์เก็ตของพวกยังกี้
She was fucking with you, Danny.
หลอกเธอเล่นนะ แดนนี่เธอรู้ดีว่าแกคือ
She knew exactly who you are.
She also told me that she would never
ใคร
เกมมัน ฆ่าฉันมันต้องปล่อย
live to see her vision of Yara.
ความ
Clara did everything with
แป๊บนึงนะ ผม
อาราทำ
eyes wide open.
อินจัดเลย
ทุกอย่างด้วยความ รอบคอบ
She knew what she was signing up for.
รู้ว่า เธอต้องเจออะไร
She should be here
เธอควรอยู่ที่นี่แทนที่ฉันฮวน
instead of me, Juan.
You're allowed to miss her, Danny.
ไอ้ผีที่คิดถึง เธอนะแดนนี่แต่อย่าจมดิ่งอยู่ใน
Just don't get lost in the cloud.
ห้วงลึกเกินไป
We take Esperanza for Clara.
Viva Libertad!
Viva
Viva
เพื่อสา
fucking Libertad.
Libertad
เจริญ
Check out the fireworks.
อ้าว แก่คนหนึ่งพูดมาทำไม
<laughs>
ไม่รู้ว่า
It's beautiful, isn't it?
สวย มากว่าไหม
โคตรสวย
ซีโอ
ถูกนะที่มันเอาที่ระเบิดวางไว้รอบๆเลยทำถูกนะ
ฮะ
นี่นี่มันระเบิดเพราะว่าเราโจมตีหรือว่ามันมาวางระเบิดเอง
น่าจะวางระเบิดตั้งแต่ตอนโรงแรมหรือเปล่า
เออว่ะนี่แหละพวกทหารบุกเข้าไปในเมือง
ไปกันเถอะพวกพวก อยู่นานจนเขาไล่อีกแล้ว
อะไรวะเนี่ย
Hey, that's my fucking life.
เฮ้ย นั่นบทกู
ดู
ไป
เวลาเชียว
กูเอาของเล่นมาให้ หัวปี Eat this shit Eat this shit นี่
ไม่ตายใช่ไหมเนี่ย
กระสุนหมด <laughs> ยังไม่ได้ไปไหนเลยโอ้สุนมา
เตือนแล้วเตือนแล้วดีนะเนี่ยไม่เอาปืนที่เดียวกันมาไม่งั้นเราโดน โอ้โหที่โหลครับโบเองแบบไม่เจ็บเลย
แล้วนี่ปิดชาร์จแล้ว เปิดช่องให้เข้าเอสเปรันซ่าแล้ว
Nice one, Espada.
ดีมากเอสเปร่า
Eyes open, Paolo.
เอ้าเพื่อนเรา
พวกนี้มันจะเคยเข้าไซต์ดีไหม
ชุบเลยคิวรับผิดชอบไปชุบเขา
Copy, Paz.
หนึ่งใจเย็น
เหี้ยถึงยังไม่ตาย
เหี้ยมึงแดกยานี่เป็นจริงตายหาแล้วไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
ลุกขึ้นลุกขึ้น
บอมดับบอมดับ
Let's speak some truth.
อย่าเพิ่งตายในศึก นี้
I copy, Elena.
หัวออฟนะ
And Libertad is fucking grateful.
โอ้
เฮ้ยโค้งมาแล้ววะ
คือ
ไอ้มึง
Batter up, Yelena.
ฮาโลวี น
Ready as I'll ever be, Lucky.
อันนั้นไง อาหารอาหารอัดแท่งของทหารสหรัฐ
โอ้โห เดี๋ยว ก่อน
When we are all free.
โอ้
เอ้ย
เข้าแบบ
โอ้โหไปไปแล้วเหรอ
Thanks!
อุ้ย เหี้ยเป็นจริงมึงแดกยาที่ตายเลยเหี้ย
เจ็ดสิบ
ว้าวทางแล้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 วทาง
ไอ้มือมีคนมือระวัง
วะ เอ้ย
อ้าวกระมวลก็มี
ปีโน่
มึงลอยไปไหน
ไอ้เหี้ยมึงแดกเพลงนี้ไม่เลยที่เป็นจริงมึงตายนะเว้ย
ต้องกันนะเพื่อนใจเย็น
กายจะเพิ่ง
ไอ้พวกนี้
Kill that fucking tank! Nice job, Libertad!
ว่า
ชมตัวเองเถอะดานี่
ไอ้พวกหาแล้วไม่เอาผ่านเลย
โอ๊ย
ถ้าเหยียบไปแล้วก็คิวได้ตัวขายครึ่งแน่ เย็นได้
โอ้ย
Juan, Yelena, stay here!
ฮวนยาเล น่าอยู่ตรงนี้
Nobody gets past you, understand?
อย่าให้ใครผ่านไปได้เข้าใจไหม
อันตอนอัน
Espada, what's happening?
โหเฮียทัพอากาศ
Keep your head down. I'm coming to you.
เออเดี๋ยวไปหา
เอ้ย
โอ้ยเฮียวันนี้กูเล่าวันนี้กูเล่าเรื่องผีไง
กัน เยี่ย
กูเล่าทำไมวะโอ้โหเจ๊กูเล่าตอนห้าทุ่มครึ่งไอ้เหี้ยจบตอนตีหนึ่ง แล้วเรียนแปดโมง
ดูจังเหรอ
อื้อหือความกลัว
ศูนย์จะหมดแล้ว มีไหม ไม่มี
ไป
Paolo, secure the high ground.
เนี่ยข วาก็มี
Lucky Mama, watch his back.
ไอ้
อีมามา
คือแบบเราแบบเราเป็นฝ่ายกันที่วิ่งไปหาเขาอะ
I'll keep him in one piece. I promise.
โอ้ย
What the fuck
จ่ายไว้ท้ายแล้วคิวนี่เลย
เอาใครเป็นคน
ไม่ไอ้สองคนเนี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยกับไอ้เศษเนี่ย
เนี่ยเราเราได้บุกละเราเข้ามาสู่ฐานะบุกก็ได้
ได้ได้ไปพวกมึงอะเต็มที่เลย
โอ้โหคิวเก็บปืนกระบอกเดียวไว้เหรอเนี่ย
นี่เลย
Danny,
Just in case.
come to help an old guerrilla.
วะ
Lucky Mama, we need to get to the Torre de Leon.
วะอันนี้เดี๋ยวพาไป
What are we waiting for?
โอ้ยเยี่ย
Esperanza! Radio Libertad is here with the real voice of Yara. We have freed your airwaves, and now we're here to free you.
Tell her I'm on my way.
มองขวด
We have to keep pushing.
Unless your name is Anton Castillo,
บอกเธอว่ากำลังไปหา
then you're totally fucked. Do you have any idea who you're dealing with? This is really magic, baby!
Free Magic baby.
Fuck yeah, you two. You hear that, Castillo? Right on time, Danny!
อุ้ยลุง เฮ้ย มาว่ะ
เย่อยากเอาฟิลลี่เมจิก
Don't stop that magic, Billy! Fuck yeah! Good you! You got this, Danny!
ไม่ไม่ไม่พี่พี่เฟี้ยวไว้ได้
ถึงแล้วว่ะ
อ๋อ นี่คือตัวเฟี้ยว
อันตอนอันตอนอีกสิบห้าใช่ไหม
Juan,
ดี
I've reached Anton's tower. The Torre de fucking Leon.
ถึงตึกแล้ว
ถึงเวลาเชือด คอราชินีแล้ว
It's quiet.
บอกแล้วว่าถ้านั้นบุกไป
ไอ้ไอ้พวกทหารหัวสายมันทิ้งแล้วเหลือแต่พวกข้างชาติและอุดมการณ์
วิ่งเข้าไป
เฮ้ยเราเกิดมาบุกจริง
ล้วนๆระวังนะแดนนี่
โลกาเบียด
คนที่ดีที่สุดของมันอะ ป้องกันมันอยู่
Doesn't matter.
จริงสเปกเตอร์เลยถ้างั้น
ตอนจนมุมแล้วเดี๋ยวขอรับมือให้ดีแล้วกัน
Juan,
อืม
it's okay.
เฮ้ยเออ เราวิ่งกระดาษไปเลยได้
School's over.
เออวิ่งนอกแฟลชก็ได้แฟลช
โอเค
I'll see you at the top, guerrilla.
การรับ ปริญญา
กดกดเดิน
เอาไว้ไม่ตีเลยเพื่อน
เดินเดินไปก่อนแล้วค่อยแฝงให้มันเข้าไป
อืม ลงเนี่ยแล้วพวกที่อุดมการณ์สูง อุดมการณ์สูงแต่ฝีมือ
เนี่ยแหละทหารที่ดีที่สุดอะ
แล้ว
อะไรวะ
คิวจำไว้ว่าทหารที่ดีที่สุดไม่จำเป็นต้องไม่จำเป็นต้องเป็นทหารที่เก่งที่สุดไงมันคือทหารที่พร้อมโง่อะรับคำสั่งเสมอไง อะไรคือจะเป็นทหารที่ดี
ว่าแต่ทางขึ้นอยู่ไหนเนี่ย อ๋อนี่
นี่ไง
ลิงเจ็บ
โอ้โดนดีๆนะ
เสกก็เจ็บมันต้องเลือกฮิว
ได้ได้
ขึ้นไปให้สูงที่สุด
เอาได้ต่อ
วิ่งเข้ามาเลย
จริงว่ะทีมเราแม่งสุดยอดจริง
เราไม่ทำแบบนี้ ขนาดนี้ที่เตะที่เราพร้อมไปอยู่ ต้องไป เอ้ยเอ้ยเอ้ยไป
ไว้
สายฮิวรับตาย
โว้ว
ไอ้เหี้ยยิงซูพีโม่เลยนี่แกล้งเลยนะ
<laughs> เผื่อมันจะกระเด็นไง เผื่อจะโดนแรงระเบิดอะไรเงี้ย
อ๋อเองต่างหากที่เองของ
What?
เหี้ย โอ้ทหารที่ดีที่สุดมึงจะสู้คนเล่นเอเปกที่เก่งที่สุดได้ยังไงวะ ไอ้มือไอ้มือคิว
ชิปอยู่ซี
ต่างคน มึงจะไปไหนเรา มึงเป็นทหารที่ดีที่สุดเลยนะ
ไว้เลยห้ามไปตาย
มึงโดนแอตตอนเลือกมาได้ยังไง ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เกมไหนโดนเรียกใช่ไหมเนี่ย
เล่นเอเปก ผู้เล่นเอเปก
The way to Castillo.
เหนือกว่าเฉยไอ้เหี้ย
โนเว for you
ไม่ได้ไม่ได้ ของนี้อย่างนี้ไม่ได้
ไปแล้ว
พร้อมนะ
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวผมขอเลือกลา
You have killed
แกฆ่าคนไปนับพัน
มันเมื่อกี้มัน
จุดไฟเผาเมือง ทำลายแดนสวรรค์ในฝันของเรา
ทำอะไรสักอย่างแน่
สิ่งเดียวที่ยืนอยู่ระหว่างแกกับบัลลังก์คือฉันกับลูกชาย
เดี๋ยวว่าคุณเดดี้
I'm no dictator.
ฉันไม่ใช่เผด็จการ
Lies.
โกหก
ไอ้ตอนนั้นมันมันยืนนิ่ง
You're not
แกไม่ใช่คลาร่า
คงแบบเอ้ยสมชาย
ยาร่ากำลังโดนเผา และการดับไฟด้วยการเลือกตั้งเสรีไม่ใช่วิธีที่ถูกต้อง โอ้โหสภาพไม่น่าได้
He's about the same age
เขาอายุพอๆกับฉัน
When you got
ตอนนี้พวกกระยาสังหารพ่อของฉัน
Smoke Heaven
ไม่คิดเลยว่าแกต้องมาเจอสถานการณ์เดียวกับที่ฉันเคยเจอ
นี่กู
พ่อเสียใจเดียโก้ แกคือราชสีห์ของพ่อ ทุกอย่างที่พ่อทำ พ่อทำเพื่อให้แกเข้มแข็ง
ด้วย
You are not going to kill him.
ไม่ต้องฆ่าเขาหรอก เขาจะตายอยู่แล้ว
Last lesson.
บทเรียนสุดท้ายลูกชาย
There is one thing in
มีสิ่งหนึ่งในชีวิตที่เป็นจริงเสมอ
Do you know what that
รู้ไหมคืออะไร
เยอะ
Death.
ความตาย
is?
ถูกต้อง
You will protect him.
แกต้องปกป้องเขา
Friends,
จากเพื่อนของแก
from the
จากพวกปีศาจ
He'll be safe.
เขาจะปลอดภัย
I promise.
สัญญา
Lies.
โกหก
Diego! No! Everything's gonna be alright. Don't move, Chamaco.
It's it's okay, Danny.
Don't
ตายหมด
เห็นไหมนั่นคือสิ่งของใช้ใช่ไหม
Juan, he shot Diego in the
วนมันยิงเดียโก้กลางอกเลย
ล้อเล่นใช่ไหมช่างเห็น
ช่างที่อะไรเขาเสียเลือดจะตายแล้ว
Lucky, I, I don't know.
ไม่รู้เลือดออกเยอะมากเลย
ขยับเลยนี่เรากำลังจะไปแล้ว
Come on, Diego.
Come on เดียโก้
Stay with me,
อยู่กับฉันก่อนเดียโก้
It's it's
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
It's it's okay.
ไม่เป็นไรดานี่
You were the
ผู้โชคดี
No, no.
คำเนี้ย
ประโยค
เคย
เกี่ยวกับตำนาน
พ่อมันก็เคยพูด
Move, Danny!
ถอยไปดานี่
กระลาดบิวสโตน
ที่ ภาคนี้ก็คือแกคือคนที่โชคดี
Lucky, what's happening?
ลักกี้เกิดอะไรขึ้น หวนหวนมึงช่วยสนใจสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามึงก่อนได้ไหม
What do we do now?
เอาไงต่อ
Yara needs a leader.
เดี๋ยวเราต้องการผู้นำจนกว่าจะเลือกตั้งได้
Until we can hold
There's only one person I trust in this room. You better
มีอยู่คนเดียวในห้องที่เชื่อใจ
Yara is
ยาร่าเป็นของแกแล้วดานี่
Lo siento.
เสียใจด้วย ช่วยไม่ได้
เราจะมากุ
No, it's not.
ไม่ใช่หรอก
I'm not a politician.
ฉันไม่ใช่นักการเมือง
Clara was.
คาร่าเป็น แกก็อาจเป็น
Maybe you The only reason we are standing here is because we didn't wait for one person to solve all our problems.
เหตุผลเดียว ที่เรามาอยู่กันตรง นี้ เพราะเราไม่ได้รอให้คนคนเดียวแก้ ปัญหาทุกอย่าง
When tyranny is law,
เมื่อ ทรราชคือกฎหมาย การ ปฏิวัติจึงเป็นหน้าที่
revolution is order.
ไป
Where are you going?
จะไปไหนอ่ะ
Yara is yours.
ยาลาไปของแกแล้ว
Don't fuck it up.
อย่าทำพังล่ะ
การเมืองไม่ขอยุ่งเกี่ยวเพราะมันซับซ้อน
กฎข้อที่สิบหก
เป็นอะไรที่ละเอียดอ่อน
การปฏิวัติของกริยาไม่มีวันหยุด ไม่มีวันสิ้นสุด
เซิร์ฟแอลเชิฟ
Revolution
Revolution
หรือว่านิ่งผลิต
Viva la Revolution
จะไปจะไปฟินิก
Nice
อืม
นิ่งแล้วอ่ะ
อยู่ศพคาร่าสินะนี่
เอ่อ สุดท้ายไม่รู้นะ
To fallen heroes.
แต่เป็นฮีโร่ผู้จากไป
To her Yara.
แด่ยาล่าของเธอ
You know, Danny, there's never gonna be an election.
นี่การเลือกตั้งไม่มีวันเกิดขึ้นหรอก
There's plenty of Castillo's friends out there who want to make sure of that.
มีเพื่อนของคาสติ โยอีกมากมาย ที่จัดการให้เป็นแบบนั้นนะนะ
You wanna go hunting?
อยากออกล่าสัตว์ไหม
It's like I'm looking in a fucking mirror.
เหมือนฉันกำลังส่องกระจกอยู่เลยวะ
Once a guerrilla.
เมื่อเป็นกริยาแล้ว
Always a guerrilla.
เป็นกริยาตลอดไป
เสียงอะไรวะ
I ever tell you the story of the time Santos smuggled me into Uganda so I could steal him a goddamn zebra?
สมัยที่ ซานโตสลักลอบ พาฉันไปอูกันดาให้ขโมยม้าลายมาให้มัน
Yes.
เออ
Hungry motherfuckers. But that didn't stop me, Danny.
ดุชิบหายแต่ฉันก็ไม่ปล่อย แหกหรอกแดนนี่
Just gives me confidence.
ฉันมั่นใจขึ้นเลยซ้
เย้
เนี่ยยินดีด้วยนะคิวเล่นจบแล้ว
จบแล้ว
คิวเล่นจบแล้วเหรอยินดีด้วย
แล้ว
ไก่ตะโกนหก
ำพี่ขอพี่ขอชายคนนั้นพี่ขอชายคนนั้นนะคิวพี่ขอชายคนนั้นชายผมทรงโมฮอค
อาการกำลัง
ไปเรีย
มาเทมา
โอเค
โซว่ายิงไม่ดู
เนี่ยเอาตรงภาคมันโอเคนะแต่คือแบบ
เดี๋ยวต่อไหม
โอ้ฮิวเมื่อก่อนคือยังไงเราสามารถฮิวได้เสมอแต่ที่นี่แม่งคือแบบ
อืม ต้องรอ
อะมันเพิ่มความสมจริงไงต้องวางแผน
Realization Cinematic
เหลืออีก save หนึ่งที่ผมยังเล่น อันนี้อยู่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ละเหลืออีก save หนึ่ง
Resistencia y la revolución nos darán un futuro mejor.
เซียน เพลงที่ฮวนมันชอบฟัง
อ่า แต่ยังหลอนยังหลอนเวลาเช้าเวลาเช้า อี
เออมันถือออฟ
เฮเว่น
นี่นี่อิสเอ็ก
เข้ามาเข้ามาถือออฟ
เฮเว่น
เอ็นวีดีเฮีย
ที่ภาคฮวนไปนะ
โอเค
ออฟเฮ้ย หัว ทำไมจะไปจะไปฟินิก
แอนเดอร์เดอร์
Libertad thanks you for your support.
ลิเบอร์ตาขอขอบคุณสำหรับการสนับสนุน
And I come bearing good news.
มีข่าวดีมาฝาก
Our Rivero supply
เพิ่มไปสามเท่าด้วย
has tripled.
คือถ้ามันจะเอาทำไม
อ่า
บอกให้ผมเดียว
เรื่องเด็กคาสติโยนั่นน่ะเศร้าจริงๆนะ
อะไร
สิ่งที่พ่อมันทำลงไปแม่งโคตรบ้าเลย
Nah, a tragedy.
เขาไม่ได้นะทุกคน
บางคนความคิดก็ป่วยนะเพื่อน พวกนี้มันเกินควบคุมแล้ว
Same time next week.
อาทิตย์หน้าเวลาเดิมเด้อ
เออ เอาชีวิตเดิมพันได้เลย
Yeah.
อืม ได้เลย
รู้ไหมในยาของอ้าวไม่ไม่พูดเหรอ โอ้แม่งเลย
สักนิดหน่อยก็ดี
เออนิดหน่อยก็ดีนิยามของความวิกลจริตคืออะไรอะไรเงี้ย
เออ แบบหันมาพูดเฮ้ยฮวน คุณรู้ไหมว่านิยามของความวิกลจริตคืออะไร